สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมกล้าผักหน้าร้านของเรา อุ้ยเสียงรถ นี่ค่ะ มีกระหล่ำปี มีมะเขือเทศ มีกระหล่ำปี มีสลัด สลัดมีทุกอย่างเลยสลัด นี่จ้ะ มี red oak green oak ค่ะ กล้า กล้าพริก กล้าต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่นเห็นไหมสวยสวยกล้าด้วยเมล็ดนะ อืม นี่ก็ ช่วงนี้กระหล่ำปีขายดีมาก โตไม่ทันเลย ลูกค้าก็จะซื้อไปปลูกกระหล่ำปีต้องใช้เวลาเนาะหกสิบเจ็ดสิบวัน พันหนัก ลูกค้าก็เลยต้องซื้อแต่เนิ่นๆ พอดีเกี่ยวข้าว มีที่ก็ปลูก เราก็เลยต้อง กล้าผักไว้ เต็มเลยนี่ เวลาว่างก็จะหยอดเมล็ด ก็จะเป็นกล้ามะละกอฮอลแลนด์ นี่กระหล่ำชุดนี้นี่ อันเดียวกันกับที่หน้าบ้านของเรา จ้ะ กล้าผัก งามไหม มีแตงด้วย กล้าทุกอย่างวันนี้ สวยงามเลย ไปแล้ววันนี้ปิดร้านละปิดร้านพี่ทิพย์กำลังปิดร้าน กล้าการเกษตร นี่จ้า